ตรงนี้มา อากาศร้อนไหมมานี่ อากาศร้อนไหมครับนั่งลง คอย คอยให้มือให้มือ ไอติมไหม เอาไอติมไหม คอยก่อนคอย ไม่คอย คอยก่อนคอย คอย คอย กินได้ เย็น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  แผลบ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  <laughs> อากาศมันร้อนนะ ไอเฮียมาช่วยกินเดี๋ยวก็บันเทิงก็เลียของไอเฮียหรอก อากาศมันร้อนนะ
ก็กินไอติมหมาก็กินไอติม ครอบครัวกินเสร็จเลยยกเว้นหมากับเฮีย
เดี๋ยวกินแบบโอ้บันเทิงแย่งแล้ว
อยู่ด้วยสิ ก็เป็นน้องสิ น้องกัดได้เฮียกัดไม่ได้เพราะมันเย็นฟัน ชอบกินรสชาไทย ว่า
อากาศร้อนๆนี่ได้ไอติมนี่เยี่ยมเลยไหม อากาศร้อนๆกินไอติมนี้สบายเลยนะ อิ่มแล้วเหรอ อิ่มยัง นั่นกัดไม้เฉยเลย กินไอติมมันได้กินไม้ จะกินหมดแท่งแล้วเนี่ย โบเบ๋ หมดเกลี้ยงแล้วคุณบันเทิง
ไปอีกหน่อย
หมดเกลี้ยงแล้วครับคุณบันเทิงโบเบ๋สวัสดีครับขอมือด้วย ขอมือ
มือ
ขอมือ งงจะกินแต่ไอติม
ปากแดงหมดเลย
ปากแดงหมดเลย เฉาปากแดง